ดูงานได้ ถ้ามีหางบัตรมีบัตรเราพี่รันก็ถ้าใครได้ก็จะส่งก็ส่งไปในโทรศัพท์ ก็ส่งเอ่อบอกเอ่อมันจะเข้าเฟซเข้าเฟซพี่รันน่ะเข้าเฟซพี่รันพี่รันก็จะส่งก็จะส่งก็จะส่งเข้าไปอ่าส่งไปในในไลน์โทรศัพท์นะอืมเออถ้ามีใครได้มาก็เอ่อใครได้มาหนึ่งท่านที่ได้ก็เข้ามาในเฟซพี่รันเข้าในเฟซนะพี่รันมีเฟซพี่รันนะจ๊ะพิมพ์เข้าไปพี่รันนะจ๊ะอืมนี่แหละเข้าไปแล้วก็เอ่อหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็เราก็ส่งเข้าไปโทรศัพท์ส่งเข้าไปโทรศัพท์คุณก็แค่นั้นแหละอืมอ่าขอบคุณมากกับน้องบิ๊กซีฮักอีหลาน้อยเกิดและครอบครัววันที่ห้าสิงหาน้องมารถแห่โอเคค่ะทำไมอีหลาน้อยประสบความสำเร็จภายในหกเดือนเพราะอะไรขอความคิดเห็นจากพี่รันเออน้องทีคนเรามีบุญแต่ไม่มีวาสนาคนเรามีวาสนาแต่ไม่มีบุญนะอ่าการที่จะเป็นนักร้องที่ได้ใจ เอฟ ซี หนึ่งคือไม่เอ่อไม่ไม่ไม่โกหกนะไม่โกหกสังคมนะในโลกโซเชียลเนี่ยคุณโกหกไม่ได้เดี๋ยวไปขุดไปคุยเจอแน่นอนหนึ่งต้องให้ใจ เอฟ ซี ก่อนที่เราจะได้ใจเขาเราก็ต้องให้ใจเขาก่อนแล้วเราถึงได้ใจเขากลับมา เอฟ ซี ต้องได้ใจ เอฟ ซี อีหลาน้อยเนี่ยเขามีบุญนะเขามีบุญเขามีวาสนาเขามาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างบุญวาสนากระแสนำพาวาสนานำส่งนะบางคนมีบุญแต่ไม่มีวาสนาบางคนมีวาสนาแต่ไม่มีบุญคนเราจะดังได้มันต้องใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกินบางคนก็ห้าปีสิบปียี่สิบปีถึงจะดังแต่อีหลาน้อยภายในสองวันภายในสองวันนั่นคือเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยนะพี่รันว่าหนึ่งเพราะน้องเป็นคนน้องเป็นคนที่เอ่อเป็นคนที่จิตใจเมตตาเป็นคนที่เข้าวัดเข้าวามาแต่เด็กๆอันนี้เป็นเป็นคนที่จิตใจคิดดีทำดีคิดบวกอ่ะคิดดีทำดีคิดบวกสิ่งดีๆมันก็ถึงจะมันถึงตามมาแล้วก็หนึ่งน้องเป็นคนที่ฝึกฝนต้นทุนของน้องคือการฝึกฝนฝึกฝนมาตั้งแต่ตอนน้องยังเด็กๆเล็กๆน้องรอน้องชอบการร้องเพลงการเรียนน้องเอ่อก็รู้นะน้องจบมมสามใช่ไหมอ่ะน้องชอบการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจนั่นแหละเอ่อสูงสุดจุดมุ่งหมายของอีหลาน้อยคืออยากอยากเป็นหมอลำอยากมีวงเป็นของตัวเองอยากเป็นหมอลำนั่นคือความฝันความฝันและน้องก็เดินตามฝันและน้องน้องก็น้องสู้น้องไม่ท้อน้องไม่ถอยน้องไม่ถอยน้องน้องสู้ใช่ไหมล่ะความภาคเพียรอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นการเดินทางอ่ามันมีทั้งมันมีทั้งขาวและดำอีหลาน้อยเดินทางขาวไม่ใช่เดินทางสายดำเป็นเดินทางสายขาวเพราะน้องคิดดีทำดีก่อนที่น้องจะให้คนอื่นน้องให้คนอื่นก่อนก่อนที่น้องจะรับน้องเป็นผู้ให้มาก่อนอ่า ทุกวันนี้น้องถึงได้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 สิ่งที่น้องน้องสะสมบุญบารมีมาตั้งแต่เล็กๆอ่ะ เอาตั้งแต่เล็กๆแล้วกันน้องสะสมบุญบารมีวาสนาของน้องอ่ะมันมีแต่ชาติกำเนิด คนเราเออเออเวียนว่ายตายเกิดเอ่อภพชาติกับชาติกลับมาเกิดมันมีเยอะเอ่อการระลึกชาติมันมีนี่ใช่ไหม กับชาติมาเกิดมันมีหลายๆอย่างรวมองค์ประกอบหลายๆอย่างรวมกันคือน้องเป็นคนสายขาวเป็นสายบุญสายทาน เป็นคนคิดดีคิดบวก แล้วก็ยิ่งเอ่อนะเอ่อ เอ่อรัชกาลที่เก้าของเราก็ทิ้งคำท้ายไว้ว่า นะคะเดินตามรอยพ่อหลวงคิดดีทำดีเศรษฐกิจพอเพียงมีแล้วแบ่งปันเอาพี่รันเดินตามพี่รันเดินตามตามรอยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอ่อเบื้องเบื้องพระบาทของท่านนะพ่อสอนไว้ก่อนที่ท่านพ่อก่อนพ่อจะสวรรคต พ่อสอนไว้อย่างดีว่า คิดดีทำดีมีแล้วแบ่งปันเดินตามรอยพ่อหลวงเศรษฐกิจพอเพียงนะอ่าเศรษฐกิจพอเพียงอืม คนไทยรักกันอ่า ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะอ่าโอเคค่ะขอบคุณว่าสาวอุดรพัฒถิ่นนะคะ ฝากติดตามทุกช่องและลิงก์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วน้องเป็นคนที่ เอ่อฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กๆน้องมีความสามารถ น้องขยันน้องหมั่นเพียรน้องสู้ชีวิต อันนี้ไง คนสู้ชีวิต คนสู้ชีวิตต้องประสบผลสำเร็จในชีวิต ไม่เหมือนคนที่ไม่คิดสู้ชีวิตมันไม่ประสบผลสำเร็จแน่นอนเพราะเราไม่คิดสู้ เพราะสิ่งที่เราเราแค่คิดอย่างเดียวแล้วเราไม่ทำแล้วเราไม่สู้มันก็เลยไม่มีผล แต่น้องคิดและน้องทำคิดแล้วทำแล้วน้องสู้ พี่รันพี่รันมองเห็นพี่รันมองเห็นภาพเลยว่าทำไม เอฟ ซี ถึงทำไม F อีหลาน้อยถึงได้ใจ เอฟ ซี อ่าได้ใจพ่อพ่อแม่แม่ น้องก็มาแบบสไตล์บ้านๆนั่งหน้าแบ๊ะๆแบบนี้แหละหน้าบ้านๆแบบนี้แหละ